น้ำอิหยังเกาะ เว้าว่าจั่งใดเกาะ
เอ้ยลืมมาเขาตักมาใส่หม้อแล้ว
ลืมเอาน้ำใส่
เออว่าอั่นสิเข้านอนจั่งสิเอาใส่มื้อใดก็นอนเอาจั่งเข้าใส่ลืมหั้นลืม
เออ มันคือได้มาอยู่ซั้น
อืมข้าวเย็น
โอ้ กินข้าวเย็นกันเบิดก่อนเถาะ
อืมก็จั่งว่า
จั่งมา
มาแล้ว
อืม ข้าวก็บ่เป็นตากินดอก เรามีแต่มุ่นๆ เราล่ะบ่อยากมา หักครึ่งหักครึ่ง แข็งมันแข็ง แต่ก่อนมาสองเที่ยกินสองเที่ย นึ่งสองเที่ยเอา
มันเป็นข้าวกระสอบเนาะข้าวใหม่
แม่น ข้าวเกี้ยวงู
อืม
มันจั่งแซ่บ ข้าวกระสอบ
ฉันเอาไปสิเข้าอั่นหม้ออบโอ๊ยบ่ต้องมาคั่วยาก
อิหยัง
แจ่วกระเทียมพริกหอม
ก็อบโลดแต่มีแนวอบ
อืม ก็เราคั่วยาก
แต่มันมีแต่อบเอาของมันมีเครื่องไฟฟ้าบ่ เอาถ้าอันเตาแก๊สเตาหยังมาใช้ไฟฟ้าแล้วก็หมุนแบบเป็นแก๊สเป็นหยังแล้วก็เตาอบแล้วก็ไมโครเวฟสองอันสามอัน บ่มีเวลาเฮ็ดดอกเลยว่า มื้อแลงบอกไอ้หอมบอกแม่มันโทรไปบอกแม่มันส่งมาเด้อหอม ลืมบ่มานำมื้อสั่งไว้แล้วหม้ออบเตาอบตู้อบ
อืมสำบายค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเราน่าจะ
อบไก่อบหมูปิ้งมื้อเช้าก็ อุ่นหมูปิ้งก็เลยว่า ถ้ามีเตาอบก็อบเลยแล้วข้าวหอมทีหลังบัดนี้โทรไปหาแม่เธอให้แม่เธอส่งไปรษณีย์มา เพราะว่าปีใหม่มันสินั่งเครื่องมา มันรถหลายบ่ขี่มาหรอก มึงเพิ่นบอกอันผัวเพิ่นไว้ว่ามารับสิได้ปีใหม่สิขี่เครื่องมาเด้อ ผัวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นบ่มีเวลาไปรับ
หลายอย่างเลยผัก
อืม ผักกะเดา แล้วก็ผักกันจอง
ผักก้านจองบอกสถาน
กันจอง กันจองหรือก้านจอง
ก้านจองเนาะ
ก้านจอง
อืม
ซั้นบ่
บ่แม่นกันจองนะก้านจอง
อ้าวแล้วก็นึกว่ามันชื่อกันจองไหม
อืม
อ๋อมันชื่อก้านจองเหรอ
แล้วก็ว่าแบบซ่าๆซัดๆก็ก้านจอง
ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยปลาจ่อม บ้านเรา
ถามแม่ไลแล้วแล้วว่ามีอยู่เกียบ
บ่ มันเลยเอาจากจักบาท
หรือว่ามันบ่หลายบ่ว่าจัก2-3สอบมาใส่หลายว่ามีอยู่ต้องแช่น้ำซั่นแล้วแล้วแฮ่งดีวะ
ถามแม่ไลเลาเบิ่ง พอดีแล้วมีซาเล้งได้แนวไปใส่มาใส่ปลูก
อืม อืม ดูก็สิไปกดเอาเฟียงทั้งทง
แล้ว แม่เว้านำเขาเมื่อวานน่ะเขาจัก เอาซาเล้งไปหาขายผักเอาหาขายก็สิปลูกก่อนตั่วจั่งสิขายได้หั้นแหล้ว <laughs>
โอ้ยสุดยอดกูว่าเฮาสิก็ขายอยู่ก็เรื่องหาแนวคนหาทุนหารอนกัน
มันก็หาทุนอยู่ไอ้แก้ม มันก็หาทุนอยู่เนาะสัวเนาะ ก็ค่อยปลูกมันไปหั้นล่ะเขาก็ปลูกอันนั้นบัดนี้อยู่ บักหุ่งปลูกบักถั่วปลูกบักอ้อม
ก็ค่อยเฮ็ด
ปลูกบักหุ่งปลูกบักกระทกโลกปลูกหยังอยู่
เออเฮ็ดค่อยไป จะได้ปุ๊บปั๊บใจ
ก็ทั้งหลานนั่นดอก
เฮาบ่กล้าใจบ่กล้าไปยืมคือมัน
ใจบ่ใหญ่
อืม อืมนั่นล่ะ
เขาใจใหญ่ เขาคนใจใหญ่